เริ่มเลยค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปทานเนื้อนะคะ ที่ร้าน Arno's นะคะ Arno's ตรงนี้จะอยู่ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด pattaya เมนูก็จะมีจุดเด่นก็คือเรื่องของเนื้อนั่นเอง เรามาทานเมนูนี้นะคะ ก็แบ่งเป็นเมนูของเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ซึ่งเริ่มต้นด้วยของเมนูของเด็กก่อนเลย เมนูของเด็กวันนี้เราทานเป็นคาโบนาร่านะคะ ที่นี่เขาทำด้วยเส้น angel hair จะมีความสุกแบบเหนียวเลยแหละนะคะ มาพร้อมกับเบคอนลมควันกลิ่นเบคอนลมควันเนี่ยตบจมูกแน่นอนค่ะ เส้นหนึบหนับนะคะ เด็กชอบรสชาติกลางๆนะคะ ไม่จัดจ้านอย่างใดนะคะ ส่วนอีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็เป็นเมนูเอาใจผู้ใหญ่นั่นแหละจ้า
เนี่ยช้อนส้อม
เป็นเนื้อนะคะ เป็นเนื้อเสือจำไม่ได้ว่าส่วนไหนนะคะ
แต่ถ้ากินหมดได้นี่เก่ง
เพราะไม่ใช่คนสั่งนะคะ เขาก็จะให้เราเลือกเครื่องเคียงค่ะ เราเลือกเป็นเฟรนช์ฟรายแล้วก็เป็นสลัดผักนะคะ มันน่าจะมีอยู่ประมาณสักสามสี่อย่างให้เราเลือกนะคะ ความสุกกำลังดีเลยค่ะ เป็น medium rare นะคะ แล้วก็ความเนื้อเนี่ยไม่มีความเหนียวนะสำหรับเรากินแล้ว